ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ วันนี้ฤกษ์ดียามดีตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีค่ะ คุณแม่บวรลักษณ์วันนี้มีคลิปผ้าไหมมือสองนะคะขึ้นคลิปผ้าไหมมือสองค่ะวันนี้ค่ะ คุณยายพักไปหาหลายวันนะคะไหนคุณยายหยิบยกขึ้นเลยค่ะ อากาศแดดมากค่ะ แดดแจ่มแดดจ้า เข้าที่ เพราะว่าหน้าต่างบ้านของคุณยายมันเป็นกระจกหมดเลยค่ะ ก็กันอยู่ค่ะแต่ว่ามันแดดมากค่ะ ค่ะราคา500 บาทนะคะคลิปนี้นะคะ ค่ะ500 บาทค่ะเป็นของเก่าของโบราณนะคะ ค่ะเป็นลายขั้นค่ะ ค่ะของเก่าของโบราณไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ถ้าบ้านไหมบ้านทางพุ่งทางยืนเนี่ยค่ะ จะเป็น คนเก่าคนโบราณจะชอบทอออกลักษณะแบบนี้แหละค่ะ ลายๆอย่างนี้นะคะ ค่ะท่านเอาไปตัดแบบชุดคุณยายใส่ก็ได้นะคะ ค่ะราคา500 บาทค่ะคลิปนี้500 บาทนะคะไหมบ้านพุ่งยืนค่ะของเก่าของโบราณค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะมันแดดจัดมากค่ะมันจะ ค่ะผ้าไหมมือสองมันจะออกโทนสีนูดๆแบบนี้นะคะ ค่ะเพราะว่าการใช้งานแล้วเนาะค่ะแต่อยู่ในสภาพหนาค่ะผ้าไหมโบราณนะคะ ค่ะอยู่ในสภาพหนามากค่ะเป็นไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ราคา500 บาทค่ะคุณยายจะคลิปยาวหน่อยนะคะ ค่ะวันนี้ผ้า500 บาทมีเยอะค่ะ เอาไปตัดชุดแบบคุณยายก็ได้นะคะคุณยายก็มีแต่ผ้าไหมมือสองนี่แหละค่ะคุณยายตัดนะคะ ค่ะถ้าลายแบบนี้ก็เอาแนบกัน2ผืนค่ะ ค่ะราคา500 บาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ500 บาทค่ะ ไม่มีตำหนินะคะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะแต่คุณยายซื้อมาในสภาพแบบว่า เราคุยกันนะคะคุณยายที่จะตกลงราคากันได้นี่ค่ะคุยกันนานนะคะกับคน เฒ่าคนแก่คนโบราณค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะท่านไม่อยากขายให้หรอกค่ะท่านก็ หวงของท่านค่ะท่านบอกว่าทำยากค่ะ แต่คุณยายก็เคยหาผ้าไหมมือสองตามหมู่บ้านนะคะคุณยายก็ ค่ะอาชีพนี้คุณยายก็ทำมาหลายปีแล้วค่ะก็มาติดโควิดอยู่พักหนึ่งได้พักค่ะ ราคา500 บาทนะคะ ทักคุณแม่บวรลักษณ์มาได้ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะเนี่ยไปตัดแบบคุณยายเลยค่ะคุณยายมีคู่ละ500 บาทนะคะคลิปหนึ่งนะคะ ค่ะนี่ก็คุณยายตัดคู่ละ500นะคะฝั่งนี้250ฝั่งนี้250ก็เป็น500ค่ะได้เสื้อตัวหนึ่งค่ะ ค่ะก็ ราคาแบบประหยัดมากนะคะ ค่ะคุณยายมีคลิปหลังอยู่นะคะราคา250ค่ะ นี่500 บาทค่ะ เป็นผ้าตาสกอตนะคะ ค่ะเป็นตาสกอตเล็กๆค่ะเป็นโทนสีค่ะคนเก่าคนโบราณจะชอบใส่โทนสีแบบนี้แหละค่ะ500 บาทค่ะนิ่มมากค่ะ ค่ะราคา500 บาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ค่ะคุณยายจะไม่ได้บรรยายนานค่ะคลิปยาวหน่อยนะคะผ้า500 บาทวันนี้ เยอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นบางหมู่บ้านค่ะคุณยายไปหาก็คุณยายอยากได้สวยๆอยู่ค่ะแต่บางหมู่บ้านนะคะบางหมู่บ้านก็ผ้าสวยค่ะ บางหมู่บ้านก็ เป็นของเก่าของโบราณเยอะค่ะนี่ก็500 บาทนะคะไม่มีตำหนินะคะ ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะราคา500 บาทนะคะ ไม่มีตำหนิค่ะเนื้อผ้าหนามากค่ะ ค่ะตัวไหนที่ไม่มีตำหนิคุณยายก็บอกว่าไม่มีตำหนินะคะแต่รอยขูดรอยเขียนนิดๆหน่อยๆก็ขออภัยนะคะเพราะว่าเป็นผ้ามือสองค่ะ นี่ก็500 บาทนะคะตัดชุดยาวชุดแสกเหมือนคุณยายใส่ก็ใส่ได้นะคะตัดเป็นกระโปรงก็สวยค่ะหรือไปเป็นผ้านุ่งเลยก็งามค่ะ ค่ะตัดเป็นเหมือนคุณยายก็ได้นะคะแต่มันจะไม่ได้ยาวค่ะถ้าผืนเดียวจะไม่ได้ยาวจะได้แค่คลุมเข่านะคะ ถ้าสองผืนจะได้ยาวค่ะของคุณยายนี่ยาวนะคะเพราะว่าคุณยายชอบยาวค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ราคา500 บาทนะคะคลิปนี้500 บาทค่ะ ลายประตูวังค่ะ ลายประตูวังเขาก็เรียกไม่ใช่เป็นลายบายสีค่ะ ค่ะผืนนี้ เป็นตัดสำเร็จเรียบร้อยนะคะราคา500 บาทค่ะ ตัดเรียบร้อยแล้วค่ะสำเร็จนะคะตัวอ้วนตัวใหญ่นะคะคนเจ้าของผ้าผืนนี้ ค่ะไซส์ใหญ่นะคะ ท่านใส่เสื้อเบอร์46นะคะก็อ้วนหน่อยนะคะ ค่ะหน้าเอวน่าจะประมาณ34 35ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่500 บาทค่ะตัดสำเร็จเรียบร้อยนะคะ ค่ะราคานี้มีอยู่ที่แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่า ค่ะ เพราะว่าแต่ค่าตัดก็ยังไม่ได้ค่ะราคา500 บาทนะคะได้ทั้ง500 บาทพร้อมใส่เลยค่ะ500 บาทนะคะเป็นสำเร็จนะคะ ผืนนี้เป็นสำเร็จนะคะ500 บาทคุณยายไม่ติดหมายเลขนะคะ500 บาทค่ะ ค่ะคุณยายจะไม่บรรยายนานนะคะเพราะว่า ถ้าคลิปยาวหน่อยก็ตัดเขาตัดคลิปนะคะ ค่ะคุณยายกลัวตัดคลิปค่ะตัดแล้วก็ได้ถ่ายใหม่แล้วก็เราก็เสียเวลาไปอีกค่ะ500 บาทค่ะ ค่ะราคา500 บาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะคลิปนี้500 บาทมีเยอะอยู่นะคะ ค่ะ500 บาทค่ะไปตัดเป็นเสื้อก็สวยค่ะไปตัดเสื้อก็ได้นะคะ ค่ะผืนใหญ่อยู่นะคะ ค่ะ500 บาทค่ะ แดดจ้าหน่อยนะคะคุณยายทำคลิปแดดจ้าหน่อยค่ะ แสงแดดเข้าค่ะถ้าแสงแดดเข้ามากก็ คลิปภาพก็ออกมาไม่สวยนะคะ ค่ะ500 บาทค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะไม่ได้ไปต่อรองจากพ่อค้าคนกลางค่ะคุณยายเดินหาซื้อตามหมู่บ้านนะคะคุณยายก็ ค่ะเดินหาซื้อตามหมู่บ้านค่ะ ค่ะตัวนี้ผ้าใหม่เลยนะคะเป็น ขั้นค่ะขั้นแบบ โบราณคนเก่าคนสมัยโบราณใส่ผ้าขั้นแบบนี้ค่ะขั้นแบบหางกระรอกค่ะแต่ขั้นใหญ่นะคะ อันนี้ผ้าใหม่เลยนะคะ500 บาทค่ะยังไม่ได้ใช้งานนะคะ500 บาทค่ะ เอาไปตัดเป็นกางเกงก็สวยตัดเป็นเสื้อก็งามนะคะ500 บาทค่ะ ค่ะเป็นไหมบ้านพุ่งยืนค่ะทอแบบเก่าแบบโบราณนะคะ ค่ะ500 บาทค่ะคนเก่าคนโบราณส่วนมากจะชอบทอผ้าแบบนี้ค่ะ 500 บาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ผืนนี้500 บาทนะคะค่ะลูกค้าทุกท่าน FC ที่น่ารักของคุณยายทุกท่านนะคะ เวลาทักคุณยายมาบอกราคาด้วยนะคะเพราะว่าคุณยายทำคลิปแต่ละคลิปราคาไม่เหมือนกันนะคะ คุณยายจะได้เข้าใจบางทีคุณยายติดหมายเลขซ้ำกันค่ะ นี่ก็500 บาทนะคะตัดสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะของเก่าของโบราณสวยนะคะ อยู่ในสภาพใหม่สภาพดีค่ะท่านตัดมาแล้วท่านไม่ใส่ท่านบอกว่าอย่างนี้ค่ะ ค่ะอยู่ในสภาพใหม่นะคะ500 บาทค่ะเอว32นะคะ ค่ะรอบเอว32ค่ะแต่คุณยายไม่ได้ติดหมายเลขนะคะ ค่ะก็แคปหน้าจอส่งมาให้คุณยายดูนะคะ ราคาอยู่ที่500 บาทค่ะ ค่ะตัดสำเร็จเรียบร้อยนะคะเอว32ค่ะเป็นสีเขียวขี้ม้านะคะสวยค่ะ คุณยายก็ใส่ได้นะคะพอดีค่ะเอวคุณยายก็32ค่ะ นี่ก็ตัดสำเร็จค่ะคุณยายลืมไปผืนนี้ก็ตัดสำเร็จนะคะตัวนี้เอว30นะคะ ค่ะผืนนี้เอว30ค่ะ ราคา500 บาทนะคะ ค่ะ500 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะตัดสำเร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมใส่ได้เลยค่ะ500 บาทค่ะผ้าไหมมือสองเจ้าเก่านะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนถ้าคุณยายมาได้นะคะ คุณยายมีของสวยงามฝากพี่น้องชาวไทยอยู่ประจำนะคะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันกับผ้าหลุดจำนำนะคะ ค่ะนี่ก็500 บาทนะคะ คนเก่าคนโบราณใส่ผ้าถุงจะ ท่านจะต่อหัวแบบนี้นะคะหัวแดงตีนแดงค่ะท่านจะชอบต่อหัวแบบนี้ค่ะ ค่ะนี่ก็500 บาทค่ะ เอาไปฝากคุณยายก็ได้นะคะ500 บาทของเก่าของโบราณหายากนะคะ ค่ะคุณแม่บวรลักษณ์ชอบเดินหาซื้อของเก่าของโบราณค่ะผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะราคา500 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ500 บาทค่ะสวยงามมากค่ะเป็นลายขั้นนะคะ ค่ะเป็นลายขั้นขอค่ะเป็นเหมือนพญานาคนี่ค่ะ ค่ะขั้นนะคะเป็นคนเก่าคนโบราณจะชอบทอผ้าแบบนี้ค่ะ ราคา500 บาทนะคะ ค่ะไปตัดเป็นกางเกงก็สวยตัดกระโปรงก็งามนะคะ500 บาทค่ะ หรือไปตัดเป็นชุดแสกเหมือนคุณยายใส่ก็ได้ค่ะคุณยายก็ใช้ผ้าพวกนี้แหละค่ะประกบกัน2ผืนค่ะตัดเป็นชุดยาวนะคะ ค่ะคุณยายชอบใส่แบบนี้ค่ะเวลามันสบายค่ะผ้าไหมมันนิ่มค่ะตัดไม่ได้อัดผ้ากาวนะคะคุณยายไม่ได้อัดผ้ากาวค่ะ นี่ก็500 บาทนะคะไม่มีตำหนินะคะ500 บาทสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะราคา500 บาทค่ะไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะของเก่าของโบราณมีอยู่ที่แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะ คุณยายเดินหาซื้อตามหมู่บ้านแล้วก็ ทำงานเป็นทั้งครอบครัวนะคะพาลูกพาหลานค่ะผ่านการซักรีดก่อนนะคะ ค่ะคนหนึ่งซักคนหนึ่งรีดนะคะไม่ได้ซักเครื่องนะคะเพราะว่า ผ้าไหมนี่คุณยายจะถนอมมือมากค่ะนั่งซักค่ะนั่งซัก ค่ะใช้เวลามากนะคะค่ะหลายขั้นตอนแต่คุณยายขายไม่แพงนะคะ ค่ะหลายขั้นตอนค่ะเป็นทำงานหลายขั้นตอนนะคะราคาอยู่ที่500 บาทค่ะ ค่ะมาได้ก็ซักค่ะซักก็ใช้เวลาหน่อยนะคะเพราะว่าไม่ได้ซักเครื่องค่ะ เป็นซักถนอมมือนะคะใช้มืออย่างเดียวค่ะขยี้ค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนี่ก็ไม่มีตำหนินะคะแต่ว่าผืนจ่อยนะคะเจ้าของตัวเล็กนะคะ ค่ะเป็นโฮนนะคะเป็นลายโฮนค่ะ สภาพดีสภาพใหม่เลยนะเลยนะคะ ค่ะเป็นผ้าสภาพใหม่ค่ะแต่ เป็น ค่ะเจ้าของคนตัวจ่อยนะคะ ค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ค่ะ500 บาทค่ะอยู่ในสภาพใหม่สภาพดีนะคะ500 บาทค่ะเอาไปตัดเป็น กระโปรงก็สวยนะคะตัดเป็นกางเกงก็งามค่ะแล้วแต่ความเหมาะสมของแม่บ้านนะคะ ของ FC ที่น่ารักของคุณยายทุกท่านค่ะ ราคา500 บาทค่ะคลิปนี้นะคะ500 บาททุกผืนค่ะ ค่ะคุณยายจะทำเป็นคลิปเป็นคลิปนะคะมีหลายคลิปนะคะวันนี้ค่ะ คุณยายใช้เวลาหาผ้าหลายวันนี้ก็เป็นหางกระรอกค่ะสีแดงนะคะไม่มีตำหนินะคะสภาพดีสภาพใหม่นะคะ ค่ะราคา500 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ500 บาทค่ะ เป็นหางกระรอกนะคะคุณยายก็ น่าจะไปตัดเสื้อใส่นะคุณยายผืนนี้ ตัดเสื้อสะโพกค่ะเพราะว่าผ้าสีหางกระรอกนี่ค่ะสวยค่ะ ช่างก็ตัดเสื้อ ค่ะราคา500 บาทค่ะ คนตัวไหนสวยคุณยายก็ชอบคนสวยเหมือนกันนะคะ ค่ะ500 บาทค่ะเป็นหางกระรอกค่ะผ้าใหม่ค่ะสภาพดีนะคะ ค่ะไม่ได้ใช้งานค่ะ แต่ไม่ใช่งานคุณยายก็ต้องเอามาผ่านการซักรีดทุกอย่างนะคะ ถึงใหม่คุณยายก็มาซักมารีดก่อนค่ะเพราะว่าทุกวันนี้เชื้อโรคเยอะค่ะ เราทำอะไรทำให้สวยทำให้ดีค่ะ ค่ะสิ่งแวดล้อมนี่ก็ ทุกวันนี้ การกินอาหารการกินทุกอย่างก็ต้องระวังค่ะเพราะว่า เชื้อมันเยอะค่ะ ค่ะราคา500 บาทนะคะ ค่ะตำหนินิดๆหน่อยๆรอยขูดรอยเขียนนิดๆหน่อยคุณยายขออภัยนะคะเพราะว่าเป็นผ้ามือสองบางทีคุณยายมองไม่เห็นนะคะ ค่ะเราก็ขออภัยถ้ามองไม่เห็นนะคะ รอยขูดรอยเขียนนิดๆหน่อยๆมองไม่เห็นค่ะ นี่ก็500 บาทค่ะ ค่ะออกโทนสีทึบๆนะคะคนเก่าคนโบราณชอบโทนสีทึบค่ะ ค่ะ500 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ นี่ก็ของใหม่นะคะยังไม่ได้ใช้งานนะคะผ้า ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะทอแบบโบราณอยู่นะคะ แต่ผืนจะสั้นไปหน่อยนะคะเพราะว่าตะกอฟืมจะไม่ลึกนะคะไม่ถึงเม็ดค่ะตะกอฟืมไม่ถึงเม็ดนะคะ ค่ะอยู่ที่500 บาทค่ะแต่ยังไม่ได้ใช้งานนะคะเป็นผ้าใหม่เลยค่ะผ้าเก่าเก็บโบราณค่ะ ค่ะเป็นของใหม่ค่ะ ค่ะคุณยายซื้อเจ้านี้2 ผืนนะคะ ค่ะสีม่วงค่ะแต่ความกว้างได้ค่ะแต่ความลึกอย่างนี้ แต่คนตัวสูงจะใส่ลอยนะคะเพราะว่าถ้าคนตัวหน่อยก็ต่อหัวก็ได้ค่ะ ค่ะ500 บาทค่ะผ้าไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะไม่มีตำหนินะคะ เป็นผ้าใหม่อยู่ค่ะยังไม่ได้ใช้งานค่ะ ราคา500 บาทค่ะแต่มันไม่ค่อยความ ค่ะขาละขานี้ค่ะสูงแบบนี้ค่ะมันจะไม่สูงถ้าคุณยายตัวเตี้ยก็พอดีค่ะ ถ้าคนไหนตัวสูงก็จะลอยหน่อยนะคะ ค่ะถ้าคนไหนทักมาก็ถามคุณยายด้วยค่ะการที่รายละเอียดนะคะคุณยายจะบรรยายให้ฟังค่ะ ค่ะถ้าตัวสูงหน่อยจะลอยนะคะผ้าผืนนี้ค่ะแต่เป็นผ้าใหม่ค่ะ500 บาทค่ะ ไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ ค่ะเจ้าเดียวกันค่ะนี่ก็เจ้าเดียวกันที่คุณยายหยิบลงไปเมื่อกี้ที่หมายเลข27นะคะ แต่ผืนนี้มีตำหนิหน่อยนะคะ ค่ะมีตำหนิ500 บาทเหมือนกันนะคะแต่มีตำหนิที่ว่า ท่านพับใส่ตู้ไว้ท่านบอกว่าหนูค่ะรอยหนูแท้นะคะรูค่ะ ค่ะนิดๆค่ะก็เวลาเรานั้นก็ให้จากเขา ย้ำให้ก็ไม่มีนะคะหลบได้ค่ะ ค่ะ500 บาทค่ะ นี่ก็ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนยังไม่ได้ใช้งานค่ะผ้ายังไม่ได้ใช้งานค่ะเป็นผ้าใหม่อยู่นะคะ ค่ะเจ้าเดียวกันนะคะที่คุณยายยกไปเมื่อกี้สีม่วงค่ะคุณยายซื้อเจ้านี้2 ผืนค่ะ ท่านเอาออกมาขายค่ะ ก็ยายก็ช่วยกันค่ะเพราะว่าคนแก่ออกมาขายเนาะบางทีก็ขาดทุนทรัพย์ด้านการเงินค่ะคุณยายก็ต้องช่วยค่ะ คุณยายเดินหาซื้อของตามหมู่บ้านนะคะคุณยายช่วยเหลือคนแก่ด้วยนะคะเพราะว่า บางทีก็มันไม่เหมาะพอเหมาะพอใดก็ไม่อยากได้หรอกค่ะคุณยายก็ แต่ไม่อยากซื้อค่ะแต่จำเป็นต้องช่วยค่ะช่วยกันนะคะ ค่ะช่วยคนแก่ผู้สูงวัยค่ะพวกนี้ส่วนมากคนแก่เอามาขายนะคะ ค่ะราคา500 บาทค่ะ ค่ะผู้สูงวัยออกมาขายให้คุณยายนะคะ นี่ก็เป็นสรงนะคะสรงก็500 บาทนะคะ ค่ะสรงนี่ก็สรงใหม่นะคะเป็นผ้าสรง500 บาทแต่มีตำหนินะคะคุณยายจะบอกตำหนิจุดตำหนินะคะ ถ้าเราเอาไปให้พ่อบ้าน ใส่แบบ ไอเสร็จภารกิจการงานนะคะใส่แบบ สบายๆนะคะ ค่ะให้จากเขาวิ่งให้ก็ได้ค่ะช่างค่ะช่างเย็บค่ะ ชุนให้ค่ะ แต่มันเป็นไหมบ้านพุ่งยืนค่ะแต่เป็นผ้าไหมนะคะ ท่านบอกว่าหนูค่ะรอยหนูนะคะรอยหนูแท้ค่ะ หนูกับไหมนี่มันไม่ค่อยถูกกันนะคะเขาจะไม่ค่อยถูกกันค่ะเขาจะเห็นกันไม่ได้เขาชอบกัดนะคะ ท่านก็พับไว้ในตู้ค่ะท่านเอาออกมาคุณยายก็ช่วยค่ะ คือช่วยกันนะคะ เป็นขาดนิดขาดหน่อยคุณยายก็ซื้อมาค่ะ500 บาทนะคะผ้าใหม่ยังไม่ได้ใช้งานค่ะเป็นสรงใหม่ค่ะแต่รอยหนูกัดสองรูนะคะรอยหนูค่ะ ค่ะเป็นรอยหนูกัดหนูแท้นะคะ ค่ะเป็นของใหม่เลยค่ะ500 บาทค่ะ ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ500 บาทค่ะ ค่ะคุณยายได้500 บาทวันนี้มาเยอะมากเลยค่ะเพราะว่า มันเป็นบางหมู่บ้านค่ะถ้า คนเก่าคนโบราณนี่ก็500 บาทนะคะ ผืนไม่ใหญ่นะคะเอาไปให้ลูกให้หลานใส่ไปโรงเรียนก็ได้ค่ะ ค่ะรุ่นนี้ค่ะเพราะว่าคุณครูเขาให้ใส่ผ้าไทยนะคะ นี่ก็500 บาทค่ะผ้าใหม่นะคะยังไม่ได้ใช้งานนะคะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ค่ะ500 บาทค่ะคลิปนี้อยู่ที่500 บาทนะคะ ค่ะผ้าใหม่ค่ะยังไม่ได้ใช้งานนะคะแต่ผืนไม่ค่อยใหญ่นะคะ ก็รุ่นคุณยายก็ใส่ได้ค่ะ ค่ะเอาไปให้คนแก่ก็ได้นะคะ500 บาทค่ะ ผืนนี้อยู่ที่400 บาทนะคะ ค่ะตามสภาพคุณยายซื้อมาก็แบบ ราคาย่อมเยาคุณยายก็ปล่อยไปตามที่คุณยายได้มานะคะ400 บาทนะคะช่วยคุณยายนะช่วยบอกด้วยนะคะว่า หมายเลขนี้ค่ะราคา400 บาทนะคะ ค่ะ400 บาทค่ะเอาไปตัดเป็นกางเกงก็สวยนะคะตัดเสื้อก็งามค่ะหรือไปตัดชุดแสกแบบคุณยายก็ได้ค่ะประกบกัน2ผืนค่ะ นี่ก็400 บาทค่ะ คุณยายที่ใส่คุณยายก็ตัดมาจากผ้าไหมมือสองหมดนั่นแหละค่ะ ผืนนี้400 บาทนะคะ คุณยายแยกก่อนค่ะ400 บาทค่ะ คุณยายต้องแยกนะคะ อันนี้ก็400 บาท400 บาทนี้มันอยู่ติดกันอยู่2ผืนนะตามที่คุณยายคัดมานะคะ ผืนนี้ก็400 บาทค่ะหมายเลข10นะคะ400 บาทค่ะ ค่ะผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะราคา400 บาทนะคะผืนนี้อยู่ในคลิปเดียวกันกับ500 บาทค่ะ ค่ะ400 บาทนะคะผืนนี้นะคะหมายเลข10นี่ค่ะคุณยายต้องแยกค่ะ ค่ะไปตัดชุดแบบคุณยายนี่ก็ได้ค่ะ2ผืนนี่ค่ะประกบใส่กันนะคะ ค่ะผ้าไหมมือสองมันต้องออกโทนสีตุ่นๆแบบนี้แหละค่ะ400 บาทนะคะผืนนี้ค่ะคุณยายทำคลิปหน่อยเร็วหน่อยนะคะ400 บาท2ผืนนี่ค่ะ ค่ะนี่ก็500 บาทนะคะผ้าไหมมือสองค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะต้นตำรับไหมมือสองแม่บวรลักษณ์ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืน500 บาทนะคะ ค่ะลายผ้าไหมของคนเก่าคนโบราณจะทำลายแบบนี้แหละค่ะลายแบบฝีมือสุดๆเลยแหละค่ะคนเก่าคนโบราณนะคะถ้าอยากได้ของเก่าของโบราณค่ะมองมาทางแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะดูสิคะลายค่ะคนเก่าคนโบราณนะคะท่านทำลายผ้าไหมนี้ค่ะ โดดเด่นมากค่ะชัดเจนมากค่ะ ค่ะ500 บาทค่ะ ลายผ้าไหมของท่านนะคะ ค่ะลายใหญ่มากค่ะ <laughs> สะใจมากค่ะ500 บาทค่ะ นี่แหละค่ะของเก่าของโบราณจะออกลักษณะแบบนี้นะคะ สีก็ไม่ค่อยเยอะนะคะจะใส่สีไม่ค่อยเยอะค่ะท่านจะประหยัดสีค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะนี่ก็500 บาทค่ะอย่าเพิ่งเบื่อคุณยายอย่าเพิ่งหมุนขึ้นนี้จากคุณยายนะคะ ค่ะคุณยายมีของสวยงามมาฝากพี่น้องชาวไทยอยู่ประจำนะคะ FC ที่น่ารักของคุณยายทุกท่านค่ะ ค่ะเป็นผ้าไหมมือสองเจ้าเก่านะคะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะ500 บาทค่ะ 500 บาทนะคะคลิปนี้500 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ500 บาทค่ะ ไปตัดเป็นกระโปรงก็สวยกางเกงก็งามนะคะ500 บาทไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ วันนี้คุณยายได้500 บาทมาเยอะหน่อยนะคะ ค่ะนี่ก็400 บาทนะคะเบอร์9ก็400 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ400 บาทค่ะ ค่ะไปตัดชุดเหมือนคุณยายก็ได้นะคะค่ะมันจะแปรรูปได้หลายอย่างนะคะผ้าไหมมือสองนี่ค่ะ เจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะไม่ได้ไปต่อรองจากพ่อค้าคนกลางนะคะ คุณยายเดินหาซื้อตามหมู่บ้านค่ะแล้วก็ ค่ะ มาผ่านการซักรีดนะคะแล้วก็ลงในช่อง YouTube ของคุณยายค่ะ ค่ะราคา400 บาทนะคะหมายเลข9นี่ค่ะจะอยู่ที่ในคลิป500 บาทนะคะ ค่ะ400 บาทมีอยู่3ผืนแล้วค่ะ ค่ะ400 บาทค่ะไหมบ้านพุ่งยืนค่ะนิ่มมากค่ะ ค่ะ500 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ500 บาทค่ะไหมบ้านพุ่งยืนค่ะของเก่าของโบราณมีอยู่ที่แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองนะคะ เจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะ ค่ะไม่มีตำหนินะคะถ้ารอยขูดรอยเขียนนิดๆหน่อยๆคุณยายขออภัยนะคะเพราะว่าเป็นผ้ามือสองค่ะ ทีเราก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะคะการตรวจผ้าค่ะ ค่ะ มองไม่ค่อยเห็นค่ะมันเป็นสีทึบๆค่ะมองยากค่ะ ค่ะราคา500 บาทนะคะคลิปนี้ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ500 บาทค่ะ โดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนถ้าคุณยายได้ค่ะ ค่ะวันนี้ผ้า500 บาทมีเยอะค่ะบ้านนี้คุณไปยายไปหาตามหมู่บ้านหามีหลายบ้านค่ะนี่ก็400 บาทค่ะ ค่ะมันเป็นบางหมู่บ้านนะคะทอผ้าค่ะเป็นบางหมู่บ้านค่ะ400 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ400 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนถ้าคุณยายได้ค่ะ400 บาทนะคะ หมายเลข13ค่ะ ไปตัดเสื้อก็สวยนะคะตัดเป็นชุดแสกเหมือนคุณยายค่ะแล้วแต่ท่านจะแปรรูปค่ะ ค่ะตัดเสื้อก็สวยเหมือนกันนะคะนี่ก็400 บาทค่ะ400 บาทมี4ผืนแล้วค่ะ ค่ะ500 บาทนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็500 บาทไม่มีตำหนินะคะแต่500 บาทผืนไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะจ่อยหน่อยนะคะเพราะว่าคุณยายซื้อผ้าก็ ซื้อของตามเนื้อผ้าค่ะ นี่ก็500 บาทนะคะ500 บาทค่ะ500 บาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ500 บาทค่ะ ค่ะไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ ราคา500 บาทนะคะสวยงามมากค่ะ ไม่มีตำหนินะคะไปตัด แปรรูปค่ะแล้วแต่คุณแม่บ้านและ FC ที่น่ารักของคุณยายทุกท่านจะ เอาไปแปรรูปนะคะ ค่ะว่าผ้าไหมมือสองนะคะแปรรูปได้หลายอย่างนะคะ แต่ก่อนคุณยายก็ไม่เคยใส่เสื้อผ้าแบบนี้นะคะ พอคุณยายมาหาผ้ามือสองนี่ค่ะคุณยายเห็นแล้วก็ มาแปรรูปหลายแบบได้หลายอย่างนะคะ ค่ะนี่ก็500 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะผ้าไหมมือสองค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะทอแบบเก่าแบบโบราณอยู่นะคะ ค่ะสวยแบบโบราณค่ะสวยแบบของเก่าของโบราณนะคะ เป็นผ้าไหมมือสองค่ะเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะราคา500 บาทค่ะคลิปนี้นะคะ ค่ะ500 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะโดดเด่นทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ค่ะคลิปนี้500 บาทคุณยายได้500 บาทมาเยอะเที่ยวนี้ค่ะเป็นบางเที่ยวนะคะ ค่ะเป็นบางหมู่บ้านค่ะ ค่ะนี่ก็500 บาทนะคะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะทอแบบเก่าแบบโบราณนะคะของเก่าของโบราณมีอยู่ที่แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ของเก่าของโบราณค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณยายด้วยนะคะกดติดตามนะคะ ถ้าอยากได้ผ้ากับคุณยายผ้าไหมมือสองนี่ค่ะให้กดติดตามนะคะ ค่ะถ้ายังไม่ได้ add ไลน์ให้ลูกให้หลาน add ไลน์ให้แล้วก็กดติดตามนะคะมันจะได้ ค่ะทันเพื่อนค่ะเวลาคุณยายถ่ายคลิปเนี่ยค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะของเก่าของโบราณแท้ค่ะลายก็ลายแบบโบราณนะคะ ค่ะผ้าก็เป็นผ้าไหมมือ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะคนเก่าคนโบราณนี้ใช้ตะกอฟืมแต่ก่อนนะคะจะเป็นตะกอไม่ยาวนะคะ ค่ะเพราะว่าท่านไม่ได้ทำออกขายสู่ตลาดท่านทำแบ่งลูกแบ่งหลานใช้ค่ะ ถ้าทุกวันนี้ทำออกขายสู่ตลาดท้องตลาดต้อง เป็นตะกอเฟิร์มที่ยาวที่ใหญ่นะคะ ค่ะคนโบราณแต่เก่าจะทำตะกอเฟิร์มไม่ใหญ่นะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะที่ติดตามคุณยายมาตลอดให้กำลังใจคุณยายมาตลอดนะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะมีโชคมีลาภทุกท่านค่ะวันนี้ค่ะรวยๆทุกท่านค่ะ